สวัสดีครับ มื้อนี้ท้าวงึมคนเลี้ยงควายถือเอิ้นมาเกี่ยวเขาซอย เกี่ยวเขากับเกี่ยวหน้ากี่ตมเนาะครับ เอารถเกี่ยวลงมันลงบ่ได้เพิ่นก็เลยต้องเอาคนมาเกี่ยว คนงานก็หายากยากครับ เพราะว่าเขาเจ้าบ่อยากลุยขี้ตม เฮ็ดจังไดล่ะ จำใจต้องมาครับหลีกเลี่ยงบ่ได้
ของหน้า
อันเจ้าของหน้าครับเจ้าของหน้า
ของหน้า
เอาคือสี่ให้ผู้นั้นผู้นี้ ไผล่ะสิยอมรับเป็นเจ้าของหน้า วิธีการเกี่ยวข้าวนาขี้ตมเฮ็ดแนวนี้ครับ เขาต้องมัดค้างไว้นำตัวเฟืองเพราะว่ามันบ่มีหม่องสิว่าง มัดฟางเอาเอาเฟืองมันนี่แหละมัดค้างไว้จอดแก๊สๆนี่ก็แล้วแต่ผู้เจ้าของคนที่นำเก็บเอาเด้อครับ บ่อยากนำปลาไว้นี่ว่าซั่น แล้วแต่มันสิแห้งบ่แห้งก็สร้างเพิ่นเถาะเฮาเกี่ยวซอยเพิ่นแล้วบ่แล้วก็หนีโลดค่ำมา
ปลาเมียบ่
แล้วบ่แล้วก็ปลาเมีย หัวหน้าพาว่า เอาซ้ำนี่แหละครับย่างโดนหลายหมู่สิให้ครับข้าตะเว้า เกี่ยวเขาซะก่อน
มันสิบ่เลี้ยว
มันสิบ่เลี้ยวโอ้มันสิบ่แล้วพันนะ